แผนตั้งรับเป็นอย่างไรถ้าถูกยุบนี่จะใช้ พาหนะอะไรพรรคใหม่เป็นพรรคไหนพรรคเดิมที่ไปติดต่อเอา มีการยืมหัวกันเอาไว้นั้นจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่ ท่ามกลางข่าวคราวที่ว่ามีความพยายามจะซื้อตัวชักชวนคนของก้าวไกลถ้าหากถูกยุบนั้นไปอยู่กับเขา คุณจิรัตน์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำของพรรคก้าวไกลก็มาเปิดเผยกับนักข่าวว่า มีการทาบทามผ่านคนอื่น ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านไม่มีปัญหา ถ้าหากพรรคถูกยุบมาอยู่เลย คุณจิรัตน์ก็บอกว่าปฏิเสธไปแล้ว แล้ววันก่อนหน้านี้เองครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ออกมาบอกเองว่ามีความคึกคักมากในหมู่พรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ที่ติดต่อ คนของพรรคก้าวไกลจำนวนมากที่จะเตรียมอพยพไปอยู่กับเขา ซึ่งก็แปลว่าความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนั้นมองมาที่ก้าวไกลจะแตกหรือไม่แตกจะก้าวต่อไปหรือไม่ถูกยุบและจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือคำถามใหญ่ มีทางเป็นไปได้สองทิศทางคือยุบและไม่ยุบ หรือว่ามีทางที่สามซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะเป็นผู้พิจารณาเองว่าระหว่างยุบไม่ยุบมีทางที่สามหรือไม่ ที่จะดูเหมือนว่ามีการลงโทษแต่ไม่ถึงขั้นที่จะประหารชีวิตพรรคการเมือง เดิมที สองสาม เดือนก่อน ประเมินสถานการณ์จากผู้ที่อยู่ในแวดวงก็บอกว่าโอกาสที่จะยุบพรรค เพื่อไทยนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ต่อมาอีก สองสาม สัปดาห์ประเมินใหม่ในแวดวงนักวิเคราะห์ที่มองดูทั้งทิศทางลมและมองดูสัญญาณต่างๆบอกว่าอ่า จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบ เจ็ดสิบ ก็ยังแปลว่ามีโอกาสจะถูกยุบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงวันสองวันนี้ครับ มีแวดวงนักวิเคราะห์มองว่ามันอาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ได้นะครับ จะมองจากอะไรจะดูจากปฏิกิริยาของสังคม ดูจากความคิดเห็นของคนในวงการต่างๆรวมไปถึงเหตุผลข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลที่นำเสนอต่อสาธารณชนเป็นระยะระยะ มีทั้งหมดเก้าข้อมีการแถลงตั้งแต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคไปจนถึงตัวหัวหน้าพรรคเองแล้วก็แกนนำที่กระจายตัวกันออกไปพบปะกับผู้คนออกไป ให้สัมภาษณ์ และก็ไปหาเสียง ให้กับแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งอบจในหลายจังหวัดก็ถือโอกาสเวขึ้นเวทีนั้นได้บอกกล่าวกับประชาชนว่าอย่าได้ท้อ ยังไงยังไงก้าวไกลต้องเดินต่อแน่ พรุ่งนี้วันดีเดย์ ตั้งแต่เช้า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็จะนัด ประชุมกัน เสร็จแล้วก็จะอ่านคำวินิจฉัยบ่ายสามโมง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นแกนนำของพรรคเพื่อก้าวไกลคนเดียวนะครับที่จะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อรับฟังคำวินิจฉัยคนอื่นๆรวมทั้งหัวหน้าพรรคคือคุณ ชัยธวัฒน์ก็จะประจำการอยู่ที่ทำการพรรค เมื่อสักครู่นี้เองครับมีข่าวว่าวันนี้มีการติดป้ายใหญ่เลย ติดป้ายก้าวไกลไปต่อ ป้ายใหญ่ที่ทำการพรรคแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนมารวมตัวกันที่นั่นเพื่อฟังคำวินิจฉัย ก่อนหน้านั้นก็จะมีเลคเชอร์พิเศษจากอาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุล ว่าด้วยการยุบพรรคและรัฐธรรมนูญตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งไปจนถึงก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอ่านคำวินิจฉัยต่างจังหวัดนั้น ก้าวไกลก็ได้ออกประกาศว่าให้ไปพบปะกันที่ไหนบ้าง เพื่อจะรับฟังคำวินิจฉัยพร้อมๆกันทั่วประเทศทีเดียว บ่ายนี้ครับที่อาคารอนาคตใหม่ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการพรรคก้าวไกลนั่นแหละมีการประชุมสสพรรค ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดียุบพรรค วันพรุ่งนี้ บรรยากาศสสพรรคทยอยกันเดินทางมาร่วมประชุมสีหน้านักข่าวบอกว่าค่อนข้างเรียบเฉยครับ แกนนำคนสำคัญของพรรคก็ทยอยเดินทางเข้ามา ก็แน่นอน นอกจากหัวหน้าพรรคและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก็ มีนักข่าวเห็นคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรมีคุณภริศคุณไอติมวัชรศิลป์ คุณสิริกัญญาตันสกุล และคนอื่นๆ คุณพิธา มาถึงตอนประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือทักทายสื่อมวลชน ขึ้นไปเป็นประธานการประชุมสสวันนี้ เจ้าหน้าที่พรรคเริ่มเข้ามาจัดเตรียมสถานที่ครับนักข่าวบอก เพราะเพราะว่าจะมีประชาชนมาร่วมกันฟังคำวินิจฉัยพอมากกันพอสมควร แล้วก็ติดป้ายข้อความ ก้าวไกลไปต่อขนาดใหญ่บริเวณหน้าที่ทำการพรรค แต่ว่าได้รับรายงานว่ามีสื่อมวลชนเนี่ยลงทะเบียนทำข่าวที่พรรคก้าวไกลมากกว่าแปดสิบสำนักเกินสามร้อยคน พรรคก็ได้แจ้งกับสส อย่าเอารถยนต์มาจอดให้วนส่งเท่านั้นเพราะต้องใช้พื้นที่รับประชาชนเป็นจำนวนมาก นี่คือภาพล่าสุด ที่ติดตามกันเพราะว่ามีความ คึกคักและมีข่าวคราว ที่มาตลอดเวลา รูปนี้เป็นรูปที่ ถ่ายการประชุมสสวันนี้ครับ นี่ครับเขาต้องการให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็คงต้องการแสดงถึง ความ นิ่ง ความพร้อมจะรับสถานการณ์ ท่ามกลางข่าวคราวที่มีความซับซ้อนพอสมควรทีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เพราะว่ามีข่าวการตั้งพรรคใหม่วันนี้โผล่ขึ้นมาสร้างความแปลกใจจะเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวอะไรกันก้าวไกลนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแหละแต่ก็มีคนคาดเดาครับว่าอ่ามันอาจจะหมายถึงการที่ เตรียมการอย่างไม่เป็นทางการก็ได้ ไม่เป็นทางการเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่ามีชื่อของพรรค ถิ่นกาขาวชาวซีวิไล ที่บอกว่าอาจจะเป็นพรรคที่พรรคก้าวไกลไปติดต่อเอาไว้เผื่อว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ก็จะได้ขอใช้ วันนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น อย่างอื่นอย่างไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้มีปรากฏการณ์ใหม่ที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักข่าวการเมืองพอสมควรเพราะคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้า ประกาศตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ชื่อพรรคกล้าธรรม คุณนฤมลหรือคุณหม่ำเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าใกล้ชิดกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมากทำงานร่วมกันมีอยู่ตอนหนึ่งมีตำแหน่งเป็นทางการในพรรคเหรัญญิกด้วยซ้ำไปและทำงานใกล้ชิดกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่า แต่ช่วงหลังเราก็จะเห็นการปริแตกของพรรคคุณธรรมนัสก็มากลุ่มหนึ่ง ดูเหมือนจะเดินออก ขยับห่างจากพลเอกประวิตรพอสมควรขณะที่มีคนใกล้ชิดกลุ่มหนึ่งก็ออกมาแสดงความใกล้ชิดกับ บิ๊กป้อม แล้วก็เรียกร้องว่าบิ๊กป้อมควรจะมีบทบาทมากกว่านี้ใน รัฐบาลชุดนี้ ก็เลยเกิดการ วิวาทะกันพอสมควร ก็เป็นที่คาดหมายกันแล้วครับว่าถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ออกมาหลังที่บอกว่าหลังจากสิงหาคมก็คือหลังจากวันที่สิบสี่สิงหาเมื่อรู้ว่านายกเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอด ถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐซึ่งปัจจุบันเป็นแกนนำพรรคหนึ่งเนี่ยคงจะมีอาการปริแตกจริงๆจะเหลือสสที่อยู่กับ บิ๊กป้อมกี่คนนั้นเป็นคำถามใหญ่ คนส่วนใหญ่ก็เชื่อกันว่าจะมีสสที่รวมกับ ฝั่งของคุณธรรมนัสมากอาจจะมากเกินครึ่งด้วยซ้ำไป เกินครึ่งของสี่สิบคนก็ยี่สิบกว่าคนทีเดียว แต่กรณีของคุณแหม่มคุณนฤมลนี่สิครับสร้างความแปลกใจเพราะว่า เคยอยู่กับลุงป้อมแล้วก็ออกมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเนี่ยก็มาประกาศเป็นหัวหน้าพรรคกล้าธรรม คุณธรรมนัสก็ยอมรับว่าพรรคเนี่ยเดิมทีชื่อพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งคุณธรรมนัสเคยเอาไปใช้อยู่ระยะหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นกล้าธรรมและมีคุณ นฤมลไปปรากฏตัวเป็นหัวหน้าพรรคเกี่ยวโยงอะไรกันกับกลุ่มของคุณธรรมนัสหรือไม่คุณธรรมนัสไม่ได้บอก คุณนฤมล เปิดตัวเป็นหัวหน้าพรรค กล้าธรรมให้สัมภาษณ์หลังจาก เปิดตัวพรรคใหม่ บอกที่ผ่านมายังคงทำงานด้านการเมืองมาโดยตลอดไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้ก็เป็นผู้แทนการค้าช่วยงานรัฐบาลด้านการค้าและการลงทุนแต่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนี่ตรงนี้ก็แปลกเพราะว่าเงียบเป็นพิเศษ คุณนฤมลบอกว่าวันนี้เมื่อเราได้พูดคุยกับทางผู้บริหารพรรคแล้วมีแนวความคิดตรงกัน จึงได้มาร่วมงานกัน คุณนฤมลบอกว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยนี่แหละเป็นชื่อเดิมของพรรคกล้าธรรม เพราะว่าคุณนฤมลบอกท่านไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้ว หัวหน้าเดิมของพรรคกล้าธรรมก่อนจะมีการเลือกตั้งใหม่วันนี้ได้ลาออกไปเพราะติดภารกิจส่วนตัวแต่เลขาธิการพรรคยังคงอยู่ คุณนฤมลยืนยันว่าไม่ใช่พรรคสำรองเพราะว่าคณ ผู้บริหารและสมาชิกพรรคก็มีครบตามกระบวนการของกฎหมาย สาขารวมถึงตัวแทนประจำจังหวัดก็ ถูกต้องทุกอย่าง สมาชิกพรรคก็มีสมัครเข้ามาต่อเนื่องทีมงานที่อยู่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในระดับท้องถิ่นในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากสนับสนุนให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดในต่างจังหวัด ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะอย่างนี้ตั้งมาเผื่อว่าเกิดกรณีพรรคก้าวไกลยุบเนี่ย ถ้าเกิดมีคนหาพรรคใหม่ อาจจะไม่ใช่เป็นกลุ่มกลุ่มหลักของพรรคก้าวไกลแต่ว่าแตกกระจายกันนี่ก็อาจจะเป็นที่รองรับ ที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่มีใครบอกได้จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์พรุ่งนี้เป็นต้นไป การเปิดตัวกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไทม์ไลน์ใกล้เคียงกับช่วงตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลครับ ซึ่งคุณนฤมลบอกบังเอิญมากกว่าไม่เกี่ยวทุกอย่างเกิดจากการที่หัวหน้าพรรคคนเก่าลาออก และตามไทม์ไลน์ก็ต้องมีการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ให้ได้ตามกรอบของกฎหมาย แล้วก็หากมีการจัดประชุมใหม่ก็ต้องมีการแจ้งกกตไว้ล่วงหน้า คุณนฤมลคุณแหม่มยืนยันว่าไม่ได้วางแผนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเมืองเรื่องของวันที่เจ็ดสิงหาหรือวันที่สิบสี่สิงหาแต่ประการใด แต่ว่านักข่าวก็อยากรู้ครับว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการพูดคุยทาบทามสสมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมบ้างหรือเปล่า คุณแหม่มบอกว่ายังไม่ได้คุยเลยไม่ขอออกความเห็นเหมือนกับเป็นการไปก้าวล่วงอำนาจของศาลขอให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย คุณแหม่มบอกว่าไม่ขอฝากอะไรไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ขอก้าวล่วงต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเหมือนกัน และคุณนฤมลบอกให้กำลังใจทุกท่านก็แล้วกันค่ะ ความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐมีหรือเปล่า คุณแหม่มบอกว่าไม่มีความเห็น ไม่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นไปตามข่าวที่เห็นกันอยู่ การเปิดตัวนั่งหัวหน้าพรรควันนี้คุณแหม่มบอกว่ายังไม่ได้แจ้งนายก คือนายกเศรษฐาแต่ช่วงเย็นวันนี้จะไปร่วมพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ชดช้อยทวีสิน คงไม่ได้มีโอกาสบอกท่านนี่ครับนี่คุณนฤมล ก็อ่ะ มันก็แปลกๆอยู่ แล้วก็จะบอกว่าไม่โยงอะไรกันเนี่ยในเมืองไทยไม่มีการเมืองอะไรเรื่องไหนที่ไม่โยงกันนะครับคอยดูต่อไป ก็นักข่าวเจอคุณอนุทินชาญวีรกุลก็ถามเรื่องนี้ คุณอนุทินว่ายินดีกับคุณนฤมลที่ตั้งพรรคการเมืองด้วย แล้วก็ยืนยันว่า ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคก้าวไกลนักข่าวไปถามเรื่องเกี่ยวกับที่ มีการเปิดเผยว่ามีพรรคการเมืองไปติดต่อกับสสใน พรรคก้าวไกลเพื่อดึงมาคุณอนุทินบอกไม่ใช่พรรคเราก็แล้วกัน ความจริงวันนี้มีการตั้ง ระดับ ปลัดกระทรวง หลายกระทรวงนะครับมหาดไทยกระทรวงอุดมศึก ษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรืออวคนใหม่ด้วย ของมหาดไทยก็คุณอนุทินบอกเป็นไปตามกระบวนการตนเอง ตั้งตั้งได้แค่ปลัดกระทรวงเท่านั้น ก็จะส่งรายชื่อผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยเข้าสู่ประชุมครม.นักข่าวอยากรู้ว่าคุณอนุทินคิดยังไงที่คุณนฤมลไปตั้งพรรคใหม่ คุณอนุทินก็แสดงความยินดีเพราะว่าคุณนฤมลมีความรู้เยอะ ประสบการณ์มากถือเป็นเรื่องดีที่ประชาชนชาวไทยจะมีทางเลือกอีกทางหนึ่ง การตั้งพรรคใหม่ของคุณนฤมล ถูกจับตาว่าเป็นพรรคสำรองเป็นพรรคอะไรรอบรองสสงูเห่า คุณอนุทินบอกอย่าไปคิดอะไรเยอะ ระหว่างนั้นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ก็เดินออกมาจากตึกบัญชาการหนึ่งพอดีครับคุณอนุทินก็ชี้ไปที่คุณภูมิธรรมบอกว่าไปถามผู้จัดการรัฐบาลนี่ไปถามคนนี้ <laughs> คุณอนุทินไม่ยอมตอบคำถาม ที่มีการจับตาว่าพรรคกล้าธรรมเป็นพรรคสำรองและเป็นพรรคอะไรรองรับสสงูเห่า บอกตัวเองไม่ได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลตั้งพรรคดังกล่าวในฐานะนักการเมืองตนเองไม่ไม่ได้มอง และบอกว่า mind your own business <laughs> ความหมายคือ mind your own business ความหมายของคุณอนุทินคืออย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขา ยุ่งกับเรื่องตัวเองก็พอ นักข่าวเจอคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสก็บอกว่า ไม่ได้ส่งคุณนฤมลไปตั้งพรรคกล้าธรรมนะ แล้วก็ไม่ใช่พรรคสำรองของพลังประชารัฐด้วย แล้วก็ไม่ทราบว่าลุงป้อมกังวลหรือเปล่า คุณธรรมนัสบอกว่า ตัวเองไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง เรื่องพรรคกล้าธรรมก็เพิ่งรับทราบจากสื่อวันนี้เองเหมือนกัน นักข่าวถามว่าได้พูดคุยกันหรือแนะนำคุณนฤมลในการไปตั้งพรรคหรือเปล่า คุณธรรมนัสบอกเป็นเรื่องของพรรคกล้าธรรมเป็นพรรคที่มอบหมายให้คุณนฤมลบริหาร ยืนยันว่าไม่ใช่พรรคสำรองของพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวข้องกัน ยอมรับว่าเป็นพรรคเดิมของพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งคุณธรรมนัสเองลาออกมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ย้ำว่าไม่เกี่ยวข้องเพราะว่าเราอยู่ พรรคพลังประชารัฐ คุณธรรมนัสขอไม่พูดถึงกรณีย้ายเข้าพรรคเป็นธรรม บอกอย่าพูดถึงอนาคตเลย พูดถึงพรรคกล้าธรรมนะครับอย่าพูดถึงอนาคตเลยทำวันนี้ให้ดีที่สุด กรณีที่คุณนฤมลใกล้ชิด กับคุณธรรมนัสมายาวนานเนี่ย จึงโยงว่ามีความเกี่ยวข้อง ว่าจะเป็นพรรคสำรอง คุณธรรมนัสบอกว่าตัวเองมองว่าคุณนฤมลเป็นคนเหมาะสมที่จะมีความผูก ซึ่งมีความผูกพันกันส่วนตัวเป็นเพื่อนกัน ยืนยันว่าพรรคนี้ไม่ใช่พรรคพันธมิตรของพลังประชารัฐไปกันคนละแนว เรื่องนี้ไม่ทราบว่าจะทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่สบายใจหรือเปล่า แต่ยืนยันว่าไม่ใช่พรรคสาขาหรือรองรับสสจากพรรคก้าวไกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปแสดงความยินดีกับคุณนฤมลด้วยนี่ครับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ต้องติดตามกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจึงมีพรรคใหม่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ และมันก็จะหมายถึงสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน สถานการณ์อย่างนี้แหละครับที่มีคนบอกว่าสถานการณ์ที่ในภาวะ ของความปั่นป่วนวุ่นวายนั้นสังเกตได้ดีเถอะจะมีความเคลื่อนไหวหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึง เพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้หรอกครับว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นจากนี้ไป อยู่ที่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะนำไปสู่ การที่จะ ก่อให้เกิด ภาวะความไม่แน่นอนสูงขึ้นอย่างยิ่ง ฉะนั้นกลับมาพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้ <coughs> จะเป็นวันที่ ค่อนข้างฉุกละหุก เพราะว่าสสก้าวไกลเขาบอกว่า เขาก็ยังไปทำงานที่สภาตามปกติในฐานะสสตั้งแต่เช้า ไปจนถึงใกล้ๆบ่ายเนี่ยก็จึงมารวมตัวกัน ที่พรรค จากนั้น อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่าโอกาสที่จะยุบกับไม่ยุบเนี่ย ล่าสุดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็แปลว่าเหตุผลต่างๆที่พรรคก้าวไกลนำเสนอต่อสังคมแล้วก็ที่ยื่น ไปให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย หลายประเด็นอาจจะมีเหตุและผล ที่ฟังดูแล้ว ทำให้เห็นว่าอืม ถ้าหากยุบ ก็อาจจะมีประเด็นที่ถูกตั้งคำถาม แล้วก็จะถูกมองว่านี่เป็นความพยายามกลั่นแกล้ง พรรคการเมืองหรือเปล่า ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ต้องวินิจฉัยตามเหตุผลหลักฐานที่มีมา จากทุกฝ่ายนั่นแหละ ในอดีตมีการยุบพรรคแล้วนะครับด้วยเหตุผลต่างกัน ครั้งนี้เหตุผลที่จะยุบพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเรื่อง ซอกกร่อนบ่อนทำลาย จะมีน้ำหนักแค่ไหนนั้นเป็นเรื่องน่าคิดมาก เมื่อวาน Standard เมื่อวานซืน Standard สัมภาษณ์อดีตนายกอนันต์ปัญญาชุน คุณอนันต์ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าท่านไม่ได้มองว่า มี กรณีของการ ที่ ล้มล้างการปกครองเลย เพราะว่าสิ่งที่ก้าวไกลทำก็คือเสนอกฎหมายเข้าไปในสภา ไม่มีการไปรวมตัวกัน ไม่มีการ พยายามที่จะ แสดงถึงกิจกรรมที่ จะล้มล้าง ใช้ความรุนแรง หรือมีเป้าหมายที่จะล้มล้างระบบ นี่ครับ ความเห็นจากนักวิชาการฝ่ายที่คิดว่าไม่ควรยุบเนี่ยก็ดังขึ้นมาในระยะหลัง ส่วนความเห็นที่คิดว่าควรจะยุบนั้นก็มาจากหลายพรรคการเมืองนักการเมืองโดยเฉพาะ เพราะว่านักวิชาการมีน้อยรายครับที่คิดว่า มีเหตุผลเพียงพอที่จะยุบ แต่ประเด็นก็คือมีความเห็นจากต่างประเทศ จะมีน้ำหนักแค่ไหนข้อนี้น่าสนใจ เพราะว่า กระทรวงต่างประเทศทำหนังสือตอบคำถามไปที่ ตัวแทนพิเศษของสหประชาชาติถามมาเรื่อง นี่แหละครับการจะมี ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณากรณีข้อเสนอกกตที่จะยุบพรรคก้าวไกลนี่แหละ ข้อความในกระทรวงต่างประเทศนั้นก็อธิบายถึงหลักการศาลรัฐธรรมนูญเป็นอิสระทำงานในฐานะมืออาชีพเคารพในกฎเกณฑ์และกติกา ในคำอธิบายนั้นก็ถูกตีความหรือว่าถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะแสดงว่ารัฐบาลซึ่งควบคุมกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเห็นว่าการยุบพรรคเป็นเรื่องไม่ผิดใช่ไหม เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็เคยมีจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค พอมีคอมเมนต์มีการตั้งคำถามนี้ก็มีคำตอบมา จาก ฝั่งของ ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณรัฐชาลีจันทร์ซึ่งออกมาตอบที่ไอลอแสดงความคิดเห็น โดยคุณ รัฐ ยืนยัน ว่า มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเพราะว่านี่เป็นเรื่องเพียงแต่การอธิบาย ขั้นตอนเท่านั้นเอง ฉะนั้นก็ น่าสนใจ ว่า กระทรวงต่างประเทศที่เขียนไปนั้นเนี่ยสะท้อนถึงแนวจุดยืน ทางการเมืองของพรรค เพื่อไทยหรือเปล่า คุณรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศ ชี้แจงกรณีไอลอโพสต์กล่าวหาว่ารัฐบาลกล่าวหารัฐบาลกรณีการยื่นหนังสือตอบสหประชาชาติ ถึงการยุบพรรคก้าวไกลและโทษการตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าเป็นการนำเสนอที่สรุปแบบรวบแบบไม่ตรงกับเนื้อหาไม่ตรงกับความเป็นจริง คุณรัฐบอกว่าเป็นการพาดหัวตามภาพประกอบเพื่อชี้นำสร้างความเข้าใจผิดจากข้อเท็จจริงในองค์รวมของเนื้อหา ในหนังสือของคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา หนังสือของไทยเป็นการตอบคำถามตามข้อร้องเรียนของกลไกพิเศษ เกี่ยวกับกระบวนการที่ผ่านมาแล้ว ได้แก่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกเจ็ด และการยื่นคำร้องของกกต.ต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกล คำชี้แจงที่ส่งไปนั้นคุณรัฐบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงและ สถานะของคดีณวันที่ ตอบข้อเรียกร้องรวมถึงกระบวนการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คุณรัฐยืนยันว่ารัฐบาลไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟ้องยุบพรรคก้าวไกล ไม่สามารถแทรกแซงการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญได้ หนังสือของไทยฉ บับนี้ได้ระบุเกี่ยวกับกำหนดการตัดสินคดีของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ เจ็ด มกราคมสิงหาคม ไม่มีการคาดเดาหรือ prejudge ไม่มีการคาดเดาหรือ prejudge ซึ่งภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินแล้วกลไกพิเศษยังสามารถส่งข้อ ร้องเรียนหรือข้อซักถามเพิ่มเติมได้ คุณรัฐยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้เห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองตรงนี้สำคัญเพราะว่าคำอธิบายกระทรวงต่างประเทศถูกมองว่าเห็นด้วยเพราะอ้างว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลนั้นเคยค้านแล้วก็เคยออกมายืนยันไม่เห็นด้วยกับการยุบ พรรคการเมือง คุณรัฐก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งรัฐบาลไม่ได้เห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองเพราะที่ผ่านมามีการยุบพรรคการเมืองหลายครั้งตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนพรรคไทยรักษาชาติ ซึ่งการยุบพรรคที่ยึดนโยบายโยงกับประชาชน การยุบพรรคที่โยงกับประชาชนทำให้เสียงของประชาชนไม่ถูกสะท้อนตามความเป็นจริง ทั้งนี้อำนาจการยุบพรรคการเมืองโดยศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่ประชาชนไทยให้การรับรองผ่านการออกเสียงประชามติ ดังนั้นรัฐบาลจึงไม่ก้าวล่วงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นี่คือจุดยืนของกระทรวงต่างประเทศ คุณรัฐก็แน่นอนเป็นคนของพรรคเพื่อไทยก็ต้องยืนยันตรงนี้ ส่วนเรื่องที่มีการบอกว่าต่างชาติมาแทรกแซงหรือเปล่าจากการที่ทูต สิบแปด ประเทศพบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพราะว่ามีความเห็นจากบางฝ่าย ซึ่งก็ไม่ได้มาจากพรรค รัฐบาลเองแต่มาจากนักการเมือง ที่อยู่นอกรัฐบาล แต่ก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นมาครับ ว่าอย่างนี้ต่างชาติมาแทรกแซงเราปล่อยให้ต่างชาติมาแทรกแซงทำไม คำถามย้อนกลับไปก็คือว่าแล้วเราต้องการคบหากับประชาคมโลกหรือเปล่า ถ้าเขาตั้งคำถามว่าการยุบพรรคการเมืองเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่า แล้วเราบอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามาแทรกแซงไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้วเราไปชวนเขามาลงทุน เราชวนเขามาคบหากับเราชวนเขามาเที่ยวชวนเขามา ให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรระหว่างประเทศ เราจะมีมาตรฐาน สากลอย่างที่เขาคาดหวังว่าเรามีไหม พอมีข้อกล่าวหาว่าต่างชาติมาแทรกแซง ก็มีคำตอบจากคุณพริศวัชรศิลป์โฆษกของพรรค บอกว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณพิธา มีภาพถ่ายร่วมกับทูตต่างประเทศมีข้อมูลว่าจะจะเชิญทูตสิบแปดประเทศมาร่วมฟังการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดียุบพรรคเนี่ย คุณพริศบอกว่าการพูดคุยรับประทานอาหารระหว่างเอกอัครราชทูต ตัวแทนสถานทูตและฝ่ายการเมืองรัฐบาลและฝ่ายค้านเป็นเรื่องปกติ กรณีของคุณพิธามีการเชิญจากได้รับเชิญจากสถานทูตไป ส่วนตัวคุณพริศบอกยังมองว่าการแสดงออกของตัวแทนสถานทูตยังไม่เห็นข้อความใดที่เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติ ติธรรมของไทย ประเด็นสุดท้ายซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะเห็นตรงกันว่าท้ายที่สุดโลกที่เชื่อมโยงกันกับหลายประเทศมุมมองที่ต่างชาติมองมายังประเทศไทยจะมีผลกระทบต่อการแสวงหาความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนระดับสากล โอกาสของไทยที่จะมีโอกาสในเวทีโลกเช่นการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ คุณพริษฐ์บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยหลายคนน่าจะจับตาไปที่การอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลแต่ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนสื่อมวลชนให้ความสำคัญกับวาระที่จะถูกพิจารณาในที่ประชุมเช่นกัน วาระที่จะพิจารณาพรุ่งนี้ในสภานะครับ ร่างกฎหมายพรบขนส่งทางบกก้าวไกลเป็นผู้เสนอถือเป็นกฎหมายฉบับสำคัญฉบับหนึ่งที่พรรคก้าวไกลผลักดันต่อเนื่องและก็เป็นฉบับแรกๆที่ยื่นเข้าสู่การพิจารณาของสภาตั้งแต่ปีที่แล้ว และกรณีคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล เผยว่ามีรัฐมนตรีแอบส่งคนมาติดต่อขอซื้อตัวเพื่อไปร่วมพรรคใหม่ คุณไอติมคิดยังไง คุณไอติมบอกว่าไม่ทราบข้อมูลส่วนนี้สสแต่ละคนอาจจะมีข้อมูลไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ตัวเองคาดหวังคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคก้าวไกลวันพรุ่งนี้เนี่ยสสพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าร่วมกันเป็นเอกภาพ คุณ ไอติมบอกว่าเชื่อว่าสสก้าวไกลทุกคนจำได้ดีว่า วันที่เดินเข้ามาที่พรรควันแรกนั้น เดินเข้ามาด้วยเหตุผลอะไร เดินเข้ามาด้วยความคิดแบบไหน การเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นเช่นไร เชื่อว่าความทรงจำเกี่ยวกับวันนั้นจะเป็นเข็มทิศที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรให้เป็นเอกภาพ เพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนโดยเฉพาะ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา นี่ครับ นี่ก็เป็นหนึ่ง ทาง ที่เรา ต้องติดตาม เกาะติดกันต่อไป มีการย้อนกลับไปดูครับว่า พรรคอะไรบ้างที่ถูกยุบ ไทยรักไทย พลังประชาชน ไทยรักษาชาติ และพรรคอนาคตใหม่อย่างน้อยสี่พรรค ที่ อยู่ใน ประวัติศาสตร์เมื่อไม่ช้าไม่นานมานี้เอง พรุ่งนี้ก้าวไกลจะ เป็นพรรคที่ห้าใน รายชื่อชื่อนี้หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องที่น่า ติดตามน่าศึกษา The Standard เขาก็ทำ ย้อนกลับไปให้ดูกันเพื่อเตือนความทรงจำแล้วก็เพื่อจะได้ประกอบกับการติดตาม ข่าววันพรุ่งนี้ด้วย ว่าเอออย่าลืมนะ ว่าเคยมีการยุบพรรคมาแล้วกี่ครั้งในปีไหนด้วยเหตุผลอันใด ไทยไทยรักไทย ข้อหาคือจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้งปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์กษัตริย์เป็นทรงเป็นประมุข ผลคือกรรมการบริหารพรรค ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ห้า ปี ต่อมาพรรคพลังประชาชน พรรคชาติไทย พรรคมัชฌิมาธิปไตย ข้อหากรรมการบริหารพรรคถูกใบแดงทุจริตการเลือกตั้ง นั่นปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ของพรรคไทยรักไทยถูกยุบ สองห้าห้าศูนย์ ยุบสามพรรค ก็คือพรรคไทยรักไทย บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พรรคพัฒนาชาติไทย และพรรคแผ่นดินไทย สามพรรค ส่วน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคพลังประชาชน พรรคชาติไทย และพรรคมัชฌิมาธิปไตยถูกยุบ ข้อหากรรมการบริหารพรรคถูกใบแดง ทุจริตการเลือกตั้ง ผลก็คือกรรมการบริหารพรรคถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ห้า ปี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยรักษาชาติถูกยุบ ข้อหาเสนอพระนามเป็นแคนดิเดตนายก เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผลคือกรรมการบริหารพรรคถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นเวลา สิบ ปี อนาคตใหม่ สองห้าหกสาม ถูกยุบข้อหาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคให้พรรคอนาคตกู้ยืมเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ขัดรัฐธรรมนูญ ขัดกฎหมายพรรคการเมือง ผลก็คือกรรมการบริหารพรรคถูกเพิกถอนสิทธิ์การเมือง สิบ ปี นี่ครับ นี่คือย้อนเพื่อเตือนความทรงจำว่าสิ่งนี้เคยเกิด เกิดด้วยเหตุผลอันใด และเกิดอย่างไร เกิดกับใคร พรุ่งนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ เหตุผลที่เราได้ยินกันจะถูกนำมาใช้ หรือจะเกิดเซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรที่คาดไม่ถึงเป็นไปได้หรือไม่